โอ้โหอยู่ลึกขนาดนี้ วันนี้ทำไมน้ำมันเหมือนกับ น้ำมันร้อนนะเนี่ย น้ำอุ่น อุ่นค่อนข้างจะให้นี่เลยอุ่นมาก เนี่ย อุ่นแต่เช้าเลยมันไม่โดนแดดนะน้ำมันอุ่นได้ไง แสดงว่าใต้พื้น หรืออากาศด้านล่าง เกิดความร้อน ทำให้น้ำในแม่น้ำนี่อุ่น นี่ยังเช้าอยู่เลยนะยังไม่ยังไม่เจ็ดโมงเลย ทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้ได้นะ ภาวะโลกร้อนน่ะทำให้อะไรก็เปลี่ยนไปหมดระบบนิเวศก็เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย หนึ่งออกมาตกกุ้งได้กุ้งสองตัวเอง ออกมาสักครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย คำดูน้ำน้ำมันอุ่นอ่ะ มาอีกหนึ่ง น้ำไหลน้ำไหลแรงค่อนข้างแรงนิดนึง ก็เลยต้องค่อยๆปั่นปั่นแรงไม่ได้ เดี๋ยวหนวดขาด <laughs> เพราะเบ็ดหนึ่งชอบติดหนวดนั่นไงว่าแล้วเข้าปากก็เข้าหนวด โอ้โห อ๋ออันนี้เข้าปากเลย โอ้อันนี้เข้าปาก นั่นนั่นนั่นเกือบหลุดแล้ว สวยนะเนี่ย ไอ้เหลือง อุ้ย เบ็ดยาวเกิน มาอีกหนึ่ง ตัวเล็กเยอะโอ้โหกุ้งตกปลาเนี่ยอย่างเงี้ยไซส์เนี้ยต้มหวานอร่อย ปลาติดไม่รู้ปลาอะไร หนึ่งทีแรกนึกว่ากุ้งโธ่ ดูดิ <laughs> ติดท้องด้วย แม่ ติดท้องอ่ะ <laughs> โอ้ยดุกยายเก่านี่ไม่ได้เจอมาหลายเดือนแล้วนี่ เออ ฟันมันคมนะ อย่าได้เอานิ้วไปแย่ซะนะ ถึงก็เลือดใช่แหละ อยู่ในตู้เขาเรียกปลาสิงโต แหม อืม นี่ตัวเนี้ยทิ่มปวดด้วยนะใครจะไป เผลอให้มันทิ่มได้เชียว อืม นึกว่าจะไม่มีกินซะแล้วกุ้ง ไม่มีจะได้เลิก นานๆจะเจอสักตัว ผิดน้ำผิดเวลาก็จะประมาณนี้แหละไม่ค่อยเจอหรอกกุ้ง ตัวเมีย ตัวเมีย ผิดน้ำผิดเวลา กุ้งก็จะไม่ค่อยเจอ ได้เหมือนกันนะมันได้น้อยหรืออาจจะไม่ได้เลย มันต้องตามเวลาน้ำแต่เนี่ยเมื่อวานนี้วันพระน้ำมันเปลี่ยน น้ำจะเปลี่ยนทุกวันพระแหละวันนั้นลุงเหน่งออกมาประมาณนี้แหละ น้ำก็จะหยุดไหลขึ้น อ่อนๆ แต่วันนี้น้ำลงตลอดเลย ไม่มีไหลขึ้นเลยเนี่ย ไม่รู้จะไปไหลขึ้นตอนไหนหรือจะลงยาวไปเลยก็ไม่รู้ ลุงเหน่งไม่ได้ดูตารางน้ำหรอก ขี้เกียจไปอัปโหลดมาดู ก็ได้แต่เฝ้าดูน้ำ เช้าเย็นแค่นั้นเอง ถึงได้บอกว่าถ้าไม่ได้ตกสักสามวันนี่หลงเลยนะหลงน้ำเลยไม่รู้เวลาไหนแน่ ก็ถนัดใครถนัดมันน่ะนะ จะอยู่ไหมจะอยู่ไหม โอ้น้ำก็แรงด้วยตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวสวยละ อ๋อไม่ต้องกลัวหลุดเข้าเต็มปาก นี่ นี่เนี่ยดูดิ นี่ไม่ต้องกลัวหลุดเรื่องเนี้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ย เนี่ยเข้าเต็มปากเลยนี่ อืมเมื่อกี้มันหลุดไปทีนึงแล้ว ใหญ่เลยนะเนี่ย ไปลงกระชังไป แม่ นึกว่าจะไปคล้องกล้ามขึ้นมาอีก แต่ลักษณะการดิ้นมันไม่ใช่คล้องกล้าม ถ้าคล้องกล้ามมันจะ แล้วยิ่งน้ำแรงอย่างนี้นะ มันจะหนักมาก หนักแบบว่าโอ้โหกว่าจะเอาขึ้นเหนือน้ำได้นี่ เมื่อยเมื่อยแขนกันเลยทีเดียว แต่ก็ ต้องพยายามแต่นี้ว่าถ้ามันไปเกี่ยวตรงที่มัน มินมินหน่อยมันก็อาจจะหลุดไป แต่ถ้าคล้องกล้ามตรงที่มีหนามยาวๆ อันนั้นอ่ะอาจจะอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำด้วย ถ้ากระแสน้ำช่วยดันหน่อย มันจะตึงตลอดพอตึงสายมันตึงตลอดมันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่ หย่อนไม่ได้หย่อนปุ๊บนี่หลุดเลย หรือไม่ก็พอ คล้องกล้ามขึ้นมาเวลามัน เอ่อมันอ้ากล้ามมันอะ เหมือนกับเราอ้าแขนเนี่ย นั่นแหละหลุด แต่ถ้ามันไม่อ้าออกก็ไม่หลุดนะ ก็ได้มาเยอะแล้ว อ่าน้ำเช้านี้ก็ยังชั่วหน่อย ยังพอได้ตัวอยู่ เล็กๆก็ได้หลายตัวอยู่สี่ห้าตัว ถึงบอกก็ไม่รู้นะ <laughs> พูดไป มันจะได้ตัวใหญ่นี่แหละ ฟุกอีกแล้ว ก็ว่าได้สักตัวนึงก็จะเลิกแล้วหนึ่งแดดเริ่มแรงแล้ว กะว่าได้อีกตัวแล้วก็เลิกดูดิมันไม่ดิ้นเลยมันขึ้นมาเงี้ย เออ นึกว่าตัวจะสวยหน่อย เพิ่งจะมีเริ่มจะมีลาย ปล่อยมันไปให้มันไปโต ตัวมันเล็กไง เอาไว้ก่อน โตเมื่อไหร่ค่อยเจอกัน จริงๆมันก็หมดเวลากินของมันแล้วแหละแต่ลุงเหน่งก็จะลองตื้อๆดูเผื่อจะฟุกได้ตัวใหญ่อีกสักตัว สงสัยจะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปลาเล็กๆน้อยๆมันเริ่มจะมาแล้ว นี่ไง ตัวเปลืองเหยื่อ ตัวไร้กาดในลุ่มน้ำมันเริ่มจะมาเยอะแล้ว ใส่ต้องลาไปก่อนแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงเหน่งบ้านสามน้ำนะครับแหมเริ่มจะร้อน เหงื่อเริ่มจะแตก <laughs> เริ่มจะร้อนแล้ว น้ำไม่ยอมขึ้นนะ วันนั้นน้ำขึ้นนะแต่วันนี้ไม่ขึ้นครับ กลายเป็นว่าน้ำลงนี่ยาวเลย โอเคครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ